สวัสดีครับผมหลุยส์ธนวินครับผม
อ๋อไม่เจอกันนานมากแต่ว่ายังได้ยินเสียงเพลงอยู่เสมอเลย
หรอครับเพราะไหมครับ
มาก
<laughs>
เป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ก็กระแสตอบรับท้องฟ้ากับแสงดาวดีมากๆครับแบบดีใจมากๆเลยเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยเพลงผมออกไปเลยตั้งแต่แบบเขาเรียกว่ามันมันมาแบบแอบแอบท้ายตอนจบซีรีส์แล้วก็มาคลอคลอในซีนอย่างเงี้ยคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นเสียงพี่หลุยหรือเปล่าอ่าคนก็จำเสียงผมได้เลยก็ดีใจมากๆกะจะเซอร์ไพรส์เลยตอนแรกว่าเฮ้ยให้ทายเลยว่าเป็นเสียงเราทุกคนจะจำได้ไหมแต่ก็ตอนท้ายเครดิตเนี่ยมันติดชื่อเราไปแล้วก็เลยแบบเขาเรียกว่าแอบโป๊ะไปนิดนึง
ตอนแรกคือกะจะให้ทุกคนแบบว่ารอ
<laughs> แต่ ใช่ผมกะไม่บอกเลยผมกะไม่บอกผมกะจะปิดเงียบเลยใช่ครับผมแต่ว่าทุกคนก็จำเสียงเลยได้แล้วก็แบบ รอแบบรอฟังเพลงแบบตอนเพลงเต็มๆอย่างเงี้ย
ใช่
พอเพลงเต็ม
พี่ก็รอพี่ก็รอ
ใช่พอเพลงเต็มปล่อยมาทุกคนแบบโอ้โหผมแบบดีใจมากทุกคนแบบรอเพลงนี้แล้วก็แบบขึ้นเทรนด์แบบเทรนด์ใน YouTube ก็ติดอันดับหกมาแรงเงี้ยแล้วก็ติดนานมากด้วยแล้วก็ใน Apple ก็ติดอันดับสองด้วย
นี่แล้วเสียงขนาดนี้คือภูมิใจมาก
ใช่ดีใจมากดีใจมากแบบทุกคนแบบให้การกระแสตอบรับดีมากแล้วก็มีคนส่งว่าเฮ้ยชอบเพลงหลุยมากอะไรอย่างเงี้ยเออจนเราแบบก็สามารถเต้นตามได้นะใน TikTok Challenge ก็มีท้องฟ้ากับแสงดาวครับ เหรอครับผม
สักนิดนะ TikTok Challenge สักนิดหนึ่ง
เธอเชื่อไหมว่ารักของเธอยังมีความหวังแม้ในฝันทุกค่ำคืนรักยังรอเธออยู่ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็คือทั้งเพลงทั้งเต้นเนี่ยคือหลุยก็คือเต็มที่ตลอด
ใช่ครับผมสนุกดีครับสนุกดีครับ
เหมือนกับว่าตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีเพลงที่เป็นประกอบซีรีส์เนี่ยคือแบบเฮ้ยอาจจะเป็นหลุยจริง
ผมว่าน่าจะเป็นอยู่ที่สไตล์เพลงมากกว่าว่าสไตล์เพลงไหนแบบเอ้ยเหมาะกับสไตล์เราอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่าเสียงแต่ละคนมันก็มีสไตล์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติแบบถ้าเป็นเพลงแบบนี้เขาคิดว่าเอ้ยเหมาะกับหลุยเขาก็จะลองถามมาเอ้ยได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับอยู่ที่สไตล์เพลงมากกว่าหรือว่าจริงๆก็ความจริงผมว่าดีใจด้วยแหละที่ได้ร้องแบบเพลงประกอบซีรีส์อย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าได้ท้าทายตัวเองในหลายๆสไตล์อย่างเงี้ยอย่างเพลงแรกผมข้างๆปลาบนฟ้าก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งพอมาร้องท้องฟ้ากับแสงดาวเฮ้ยคนก็แบบเอ้ยมันก็ท้าทายเราด้วยเพราะว่าร้องยากเหมือนกันครับผม
แล้วเวลาแบบว่าแบบต้องร้องเพลงประกอบซีรีส์เราต้องแบบว่ามีความเข้าใจในเรื่องซีรีส์เรื่องเรื่องนั้นๆด้วยไหม
ต้องเข้าใจครับต้องเข้าใจเพราะว่าตอนแรก เอ่อหลุยไปฟัง demo มาก่อนพี่บอยเป็นคนไกด์มาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พี่บอยก็ส่งเนื้อเพลงมาให้แล้วก็ไปนั่งทำการบ้านมาก่อนว่าเนื้อเพลงเนี้ยพี่เขาพี่พี่บอยเขียนมาเนี่ยพี่บอยต้องการจะสื่ออะไรแล้วก็เหมือนแบบพอเข้าก่อนเข้าห้องอัดก็ได้มาคุยกันว่าเอ้ยพี่บอยพี่บอยอยากจะสื่อแบบนี้ไหมมันไปในทางเดียวกันไหมเพราะว่าเราต้องร้องส่งให้กับซีรีส์ทั้งสองเรื่องเลยทั้งแล้วแต่ดาวแล้วก็ขั้วฟ้าของผม ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอันนี้เป็นเพลง original soundtrack เลยของทั้งสองเรื่องเราจะคุมธีมสองเรื่องเนี้ย
มีเซอร์ไพรส์อีกเพลง
อันอันก็ไม่แน่ก็ไม่น่าเหมือนกัน
ตอนแรกอยากคิดว่าเสียงแบบเอ๊ะพี่บอยหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> แต่ อืมไม่น่าเหมือนกันต้องต้องรอติดตามอืม
แล้วเนี่ยเราเพลงของเราจะออกสไตล์แบบว่าเต้นแล้วก็แบบว่าสนุกสนานอย่างเงี้ยอยากร้องแบบแนวแนวอื่นแบบยังไงอีกบ้างไหม
อยากร้องแนวแนวอื่นเหรอครับอ่าอันนี้เป็นสไตล์เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ป๊อปช้าแบบจริงๆมันจะแบบช้าตอนแรกซึ้งๆหวานๆแล้วก็มาเร็วอะไรอย่างเงี้ย เออจริงๆอยากร้องเพลงแบบโจ๊ะๆเหมือนกันนะแบบสนุกไปเลยอ่ะสน
เต้นไม่พอใช่ไหม
อันนี้อันนี้ยังน้อยไปผมว่ายังน้อยไปข้างๆก็ยังน้อยไปความจริงมันสนุกได้อีกแล้วไม่งั้นก็อยากน่าจะร้องเพลงแบบเศร้าๆอกหัก แบบซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่เอ้ยน่าจะคนน่าจะอยากฟังนะถ้าแบบเศร้าๆไปเลยอย่างเงี้ย
เราต้องแบบทำอารมณ์นะเศร้าๆแบบถ้าเราเพลงเศร้าๆอะไร
ก็น่าจะต้องทำอารมณ์นะครับผมถ้าสมมติร้องเพลงเศร้าๆเนาะ
เพลงเศร้าของหลุยจะมีเต้นไหม
อะไรนะครับ
ถ้าเพลงเศร้าของหลุยจะมีเต้น
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมก็ต้องน่าจะต้องมีครับผมคงคอนเซปต์คงคอนเซปต์
อัปเดตงานของหลุยให้เราหน่อยสิ
ได้ครับผมก็ตอนนี้มีถ่ายเรื่องซีรีส์เรื่องคาธอยู่ครับผมแล้วก็จะรอถ่ายเรื่อง Midnight Motel ครับ ก็ฝากติดตามเรื่องคาธแล้วก็ Midnight Motel แล้วก็ผลงานอื่นๆของหลุยทาง ไอ จี แล้วก็ทาง จี เอ็ม ที วี ได้เลยครับ อ่าตอนนี้ คิว สี่ คิว ห้า ครับน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับเพราะว่าน่าจะถ่ายแป๊บเดียว
อุ้ยเรื่องนี้คือแบบว่าหลายๆคนรอดูมากๆเลยนะ
ใช่ครับผม
ด้วยแบบผู้กำกับด้วยใดๆด้วยเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
แค่ไหนบ้าง
คือตอนแรกหลุยอ่านบทแล้วอ่ะก็คือบทมันเขาเรียกว่าบทมันยากมากๆเลยมันพลิก character เราจากอามีนปลาบนฟ้ามาเป็นแบบถั่วพูอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แอบใน character ของเราเนี่ยจะเล่นยากมากๆเพราะว่า เราต้องดีไซน์ตัวละครใหม่หมดเลยอย่างมีนเนี่ยถ้าสมมติผมดีไซน์แล้วจับได้อะมันจับได้เลยคือเออเราเข้ามีนอ่ะเป็นได้เลยแต่ปรากฏว่าพอมาเล่นคันเอ้ยมาเล่นถั่วพูแล้วเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันเล่นค่อนข้างยากในการหาตัว character เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เก็บเยอะไม่บอกใครว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเก็บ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 ไว้เยอะมันรอวันที่แบบมันจะระเบิดออกมาพอมันระเบิดออกมามันก็เลยแบบเป็นอะไรที่เล่นยากมากๆแล้วก็เล่นยากอีกอย่างหนึ่งคือเล่นกับนีโอด้วยเพราะว่าในเรื่องในปลาบนฟ้าเนี่ยทุกคนอาจจะได้เห็นแบบมุมตลกอ่ามุมแบบเอ้ยมีมาต้องขำแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ไม่ขำเลยอ่ะเรื่องนี้มันดราม่าดราม่าในคู่เราแล้วก็มันเน้นเรื่องรักมันเน้นในเส้นเรื่องในเส้นเรื่อง love มากๆเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งป่ะคะ
ความจริงในเรื่องนี้มันเด็กกว่านะมันเล่นมัธยมปลายใช่แต่ว่าในเส้นเรื่องรักมันเน้นมากกว่าแล้วก็มันมีความเข้มข้นในเส้นเรื่องเรื่อง love ของ story มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วผมก็ต้องต้องแบบต้องมาเปิดอกคุยกับนีโอนะว่าแบบเออมันตอนแรกตอนปลาบนฟ้าเนี่ยมันยังแบบต้องก็คุยกันแหละคุยกันในระดับหนึ่งแต่พอมาเล่นเรื่องนี้มันต้องลงลึกไปมากกว่านั้นเพราะว่ามันมันเน้นมากๆเลยในเรื่องแบบเออเราต้องรู้สึก รักก็คือเราก็ต้องรู้สึกรักอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการ work กันทั้งคู่อย่างเงี้ยครับผมให้คนดูรู้สึกแบบที่เรารู้สึก
โอ้ยรอดู
ครับผม
โอเคฝากค่ะฝากถึงแฟนๆที่รอพวกเราทุกคนหน่อย
ก็ฝากแฟนๆนะครับผมใครที่รอติดตามผลงานหลุยอยู่ก็รอนิดนึงนะครับผมใกล้จะได้ดูกันแล้วเร็วๆนี้นะครับผมก็ขอฝากติดตามทั้งผลงานซีรีส์นะครับผมคาธ Midnight Motel แล้วก็อย่าลืมฝากเพลงด้วยนะครับผมและที่สำคัญเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังเพลงกัน Save All Memory in This House ครับของ Safe House Season สามครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ